แม่นหยังนี่
ซอยจุครับ
ฮะ
ซอยจุ
ซอยจุ
ไปเอามาแต่ไสอีก
ง่วนตัวมันเหยียบแคมปิ้งรีสอร์ทข้างๆ
ที่มันกินซุ่มเฮาอะนะ
เฮานั่นนะ แม่น
ห่วย
จับโตมันได้แล้ว
สมควรแล้วคันว่าเหยียบเต้นเฮาหักเต้นซื้อมาเมื่อเดียวหักเบิดเลย
หัก <laughs>
ผู้ใดไปปาด
ว่าครับ
ว่า
ปาดขางัวเขาเนี่ยนะ
ปาดเลย
ปาดเลย งัวพิการ
งัวเขาสิบ่เหลือสามขาบ่ปะนี่
โอ้ยสามแล้วมันกินเฟี้ยงห้าหลอนหมดเนาะ
บ่
<laughs>
เปิดเอ้า ทายไปนี่ทายแล้วบ่เอ้าสวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วกับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel
สวัสดีครับว่าช็อกโกแลตครับ
สวัสดีครับสมมาครับ
สวัสดีครับผมโอครับ
โอ้โห
ปาดเอ้าเพียคือว่าใส่นี่
ด้วยบ่เป็นเพี้ย
อิหยัง
หวานเย็น
เลือด หวานเย็น
เอาวันเย็นกัดเบิ้ง
กัดเบิ่งเว้ย
เอ้า
ข่อยมีเรื่องหนึ่งสิเว้าให้ฟัง
ฮะ
มันเป็นเรื่องนิทานพ่อเฒ่ากับลูกเขย
นิทานก้อมมาจันเถอะ
ครับ
แม่งได้เด็กหน่อยเว้านิทานให้ฟังแล้วพี่น้อง
มี เรื่องหนึ่ง พ่อเฒ่าได้ลูกเขยอยู่กรุงเทพเป็นคนภาคกลางเมื่อนี้อันพ่อเฒ่าพาลูกเขยเฮ็ดลาบเลือดกิน เมื่อพ่อเฒ่ากำลังสิปาดขี้เพี้ยใส่ลูกเขยก็เลยด่าพ่อเฒ่าว่า เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่
<laughs> กี่เพี้ยน่ะนะ
ครับ
เออ
เสียดายของ
เออ
ลูกเขยก็ว่าไปเรียน
เออ
บัดพ่อเพิ่นได้กินน่ะนะดูทอดนิ้วดอทอดและตีน
ปะโจดูเล็บตีนมันนั่นน่ะแซ่บหลายบ่เคยกิน
ครับ
บ่ฮู้ของแซ่บซะแล้วขี้เพี้ยนี่แหละของแซ่บ
ครับ
แต่เป็นเพี้ยอ่อนคนเด้บัดนี้
เอ้ย
ผมปี
<laughs> เขาเอิ้นว่าหยังก็อุเพี้ย
<laughs> อุเพีย
ห้วยปอด อีหยังนี่
ท้อง
ท้องครับ
ไปเอามาแต่ไสอีก
อยากรู้ไหม คนเหี้ยอะไรหาตังใต้คอมเมนต์
<laughs> บ่เอาบ่เอาเอาบ่หาเอาบ่หาเอาบ่เอา นี่พี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าผ้าเส้นเฮียน
ปลาคิว
อู้ผ้าขี้ริ้วบ่เอาว่า
ห่อเลย
เอาห่อห่อเดี๋ยวห่อให้เอาใส่เอาใส่นี่พี่น้องใส่จังซี่
ห่อผักน้ำ
ลงมือเลยพี่น้องเอาว่าเอา
ว่าจัดการเลยว่า
ปาดขอโทษนะครับคลิปนี้กะเป็นหยังคือพาเด็กน้อยกินกะมันเป็นอาหารของเด็กน้อยกินอยู่แล้วเนาะแต่พ่อแต่แม่เขาพากินเนาะ ผมบ่กินน่ะแต่ว่าผมก็สิกินคลิปนี้เด็กน้อยกินมาก่อนแล้วถือบังคับบ่
บอครับ
บ่ครับ
พ่อพากินแม่พากินบ่
ป้าครับ
อันนี้บ่ได้ตะนี่นะครับกะมันบ่เหมาะสมกะขอโทษแต่สิบ่ให้กินหลายเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยสำหรับคนที่บ่กินดิบเด้อพี่น้องให้ลูกให้เด็กน้อยกินกะถือว่าบ่ให้กินหลายมันก็กินมาแต่พ่อแต่แม่ล่ะอ่ะเขาพากิน ฮะผมก็สิลองกินพันตับเบิ่งมานี่
เนื้อสิงโต
แซ่บๆเอามาใส่อ้ายเบิ่ง นี่พี่น้อง คือหนังคือหนังข้างข้าวเนาะคือปีกอีเกีย โอโมหาหยังโอโม
ห้าตับแล้วครับ
ฮะบ่มีตับก็ใส่แต่มีละนี่ห่อกันกับอันนี้ละนี่
โอ้ยันกูเว้ย
นี่พี่น้อง อื้อหือ
เอาเบิดแล้วบัดนี้ ผ้าขี้ริ้ว
อิหยัง
ผ้าเช็ดเฮียน
ผ้าขี้ริ้ว เดี๋ยวอ้ายไปหาให้ เอา
เอา
วิ
ผ้าขี้ริ้วเด้
กิน
กินแหละ
อ่ะ มา แล้วมาส้นก่อน ฉลองเฮา เอ้า หมอนี่ไปไส
นี่
กินนำกัน ว่า
ครับ
มื้อวานน่ะ มื้อก่อนน่ะ เฮ็ดคลิปลงไป อ้ายบ่ยอมแพ้เด้ เลข 9 มีจักโตวะ ว่าลืมนับ 99 99 มีสองตัว 90 ว่าก็ลืมนับ ว่ามี 19 ตัวแม่นบ่
เออ ที่จริงมันมี 20
90 ได้นับบ่
ลืมครับ
ลองนับเบิ่ง 20 หรือ 21 นับเบิ่ง
9 19 29 39 49 59 69 79 89 90
91
91 92 93 94 95 96 97 98 99 21
นั่น เห็นบ่ มันมี 21 ตัว 90 กับ 99 มาพี่น้อง มากินนำกันเด้อครับ โอ้ โอ้
โทษ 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 สอจ้ำปากเลย
อ่ะ อื้อหือ หวานเย็น แซ่บคักพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ขอผักแหน่เด้อ บัง
ครับ
โอ้ <coughs> โอ้ เผ็ด
นี่ไพลินบ่มีผ้าขี้ริ้ว เอาเนื้อห่อเอา
นี่เด้ผ้าขี้ริ้ว เอ้า
นี่เด้ผ้าขี้ริ้ว
เอา อื้อหือ โซ่เพิ่น โซ่พี่น้องเพิ่นมึง
นี่
ครับ ป๊าด
นี่เนื้อห่อปาก
เก่งแต่ว่าเด็กน้อยมื้อนี้มา อ๋อ ผมก็บ่กล้ากินหลายเด้อพี่น้อง ตั้งแต่แรกๆ กินบ่เป็นก็จนกินเป็นแล้ว อื้อหือ บ่ลวกแล้วมันหยาบเนาะ ครับ บ่ลวกแล้วมันไอ้พลอยดีว่ะ อื้อหือ โอ้ เผ็ด อมโอ พี่น้อง อื้อหือ อันนี้ก็อิหยังเนี่ย ผ้าขี้ริ้วคือกัน 30 กีบ
ดอกจอก
อื้อหือ อื้อหือ ฮู้แล้ว ยางในรถ
หยาบโพด
ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย เผ็ดแฮง เอ้า มา มากินนำกัน
เอิ้นอีดำ
สะเมา สมหมา อ้ายป้อนเด้อ
ครับ
โอ้ แสบท้อง พี่น้อง เพี้ยขมๆ เลย อื้อหือ อื้อหือ
ยางในรถ
อื้อหือ
นี่
นี่ บ่ยอม
เผ็ดโพดเนาะ แจ่วเนาะ
ครับ
ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเลย แม่นบ่
ครับ
บ่เผ็ดก็บ่สู้เนาะ
อื้อหือ
บ่น้ำ
น้ำบ่มี
โอ้ย โอ้ย บ่ไหว บ่สู้เด็กน้อยซ้ำพี่น้องเอ้ย กินเผ็ดบ่ได้ อ่ะ สู้เขาเฮา นี่ ว่า เอาวะ อมโอดีกว่า ป้อนมาแล้ว ป้อนซ้ำเมาแล้ว อมโอบัดนี้มา มาใกล้ไอ้ป้อน
กินจระเข้
คำนี้เพื่อเอฟซี อื้อหือ อื้อหือ เนี่ยคือกรอบดีอะ
น้ำแข็ง
บ่ น้ำแข็งบ้านเพิ่นเป็นคือน้ำแข็งบ้านเฮาบ่ เป็นก้อน
บ้านเขาเป็นหลอด
และที่สำคัญเย็น
เย็น
น้ำแข็งบ้านเฮาเย็นเนี่ย
เฮาเลือกแต่ก้อนเย็น
ก้อนบ่เย็นเฮาบ่เลือกเลย
ก้อนบ่เย็น น้ำแข็งละลายอยู่แล้ว
น้ำแข็งปลอม
เดี๋ยว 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 เอาอีกคนละคำเฮา เอามันเบิด โอ้โห เนื้อสดๆ เลยพี่น้อง อื้อหือ พอแล้วอ้าย อ่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ การกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ลูกหลานบ่ได้มีเจตนา ผู้ใดบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยไว้นำเด้อครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน ร่ำๆ รวยๆ ครับ ขอบคุณที่ให้การติดตามเนาะครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ